สวัสดีตอนเช้าครับ ไม่เห็นกองไฟป่ะน่ะ กองไฟเดี๋ยวปีโป้ มาทางนี้มา เที่ยวกันนะ เที่ยวกันนะเที่ยวกันนะ อุ้ย เจอเพื่อนใหม่ เจอเพื่อนใหม่ เจอเพื่อนใหม่ครับ ใหม่แล้วครับวันนี้มีเพื่อนใหม่อีกแล้วปีโป้ อ้าว ใครนะ ใครนะใครนะใครนะ ใครนะ มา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 
เดินแล้วปีโป้แล้วนะ
มามาอย่าน้ำปีโป้แล้วอ่ะ เร็ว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  เฮือเอื้อเฮือเฮือเฮือหลบรถหลบรถ หลบรถกัน <laughs> หลบรถครับ ไอเสือคือเสือตื่นแต่ไอเสือไหม ไอเสือคือบอกว่าเป็นโมบักหลาวะว่าล่ะ ซ้ายขวาซ้าย ไอเสือคือเสือเถอะวะฮะ ไอเสือเสือจิละ ฮะลุกขึ้น เร็ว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 พูดล่ะ เดินตามทางดีกว่า วันนี้แดดออกแต่เช้าเลย อ้าว มาหอดหมองเก้าหยุดอีกละ ฮะหอดหมองเก้าหยุดอีกละ ไปเดินเดิน เดิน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  ไปสำรวจที่ยังกระดอกกระเดียเสร็จแล้วมามามา มาสำรวจดอกโลกไหมมาพี่ มาพี่พี่เร็วเร็วเร็ว ฮะ มาเร็ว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 เดิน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  นะแป๊บเดียวลิ้นห้อยแล้วครับ เว้ย ท่าได้ปีปวดเลยนี่ฮะ ท่าไหนคะ ฮะท่าไหนเนาะ ว่าน่ะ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  อุ้ย ขึ้นบ้านละ ขึ้นบ้านแล้วเหรอ ฮะ ไอ้เสือก็บ่สนใจบักหล้าเด้อน่ะ ไอ้เสือนอนเสย ถ้ากินข้าวอย่างเดียวไอ้เสือ บ่สนใจเลย บ่มีหมู่แล่นเลยจ้ะ เอากินน้ำ กินน้ำ กินน้ำซะ กินน้ำซะ บ่แม่นคนละอัน กินให้มันถืกอันได้ไหม กินน้ำ กินน้ำ ไง โอ้ ตาย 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 <laughs> กินน้ำก่อน เร็ว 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 ลุกขึ้นดีๆ ลุกขึ้นกินน้ำ เร็ว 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 ลุกขึ้น อึ๊บ หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ เออ ไปกินน้ำก่อนบ่ ฮะ กินน้ำก่อนบ่ คันบ่กินมาทางพี้ ทางพี้ มาทางพี้เร็ว ไอ้เสือก็บึกคักกินข้าว โอ้ย เมื่อย เมื่อยแล้ว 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 ปีโป้เหนื่อยแล้วครับ ปีโป้เหนื่อยแล้วครับ วิ่งแต่เช้าเลย ออกวิ่งแต่เช้ามืดพุ้น พ่อเปิดบ้านให้ตั้งแต่ตี 5 ออกวิ่งเที่ยวหาขี้หาเยี่ยวตั้งแต่เช้าเลย โอ้ย โอ้ย ว่าล่ะ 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 จะไปไสครับบัดนี้ เข้าในเฮือนติ ไปกินน้ำก่อนไป เมื่อยหลาย อ่ะ เมื่อยหลายครับ โอ้ <laughs> เอายืน เออ ยืนให้มั่น ยืนให้มั่น กินน้ำก่อน ยืนให้มั่น กินน้ำก่อนครับ ขอบคุณ FC นะครับ ขอบคุณมากๆ เลยที่ติดตามบักหล้า เหนื่อยมากเลยเขาอะ วิ่งแต่เช้า ขอบคุณนะครับ